สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ซินแสเข่ง อาจารย์ชนทัศน์ ฤทัยผ่อง ผ่าดวงเมือง วิกฤตประเทศไทยหลังเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชี้ ความวุ่นวายยังไม่จบ ดวงชะตาบ้านเมือง ตกเหตุอยู่ในเคราะห์ และเป็นลางบอกเหตุว่า บ้านเมืองอยู่ในช่วงกลียุค เป็นบันไดแห่งความหายนะล่มสลาย แม้จะเป็นประเทศไทยที่รักยิ่งของเรา เพิ่งผ่านพ้นการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาไม่นานนี้เอง ล่าสุดทางด้านของอาจารย์ชนทัศน์ ฤทัยผ่อง หรือซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ออกมาผ่าดวงเมืองวิกฤตหลังเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยใจความระบุว่า ประเทศไทยสถานการณ์หลังปิดหีบเลือกตั้ง แต่ความวุ่นวายยังไม่จบ เพราะเดือนเลือกตั้งคือเดือนพฤษภาคม เป็นเดือนแห่งศัตรูที่ตกดวงชะตากรรมขัดแย้งศัตรู อีกทั้งเจอดาวมฤตยู และตกทูตมรณะ เหมือนกินยาพิษให้ประเทศวุ่นวาย ซึ่งตามคติพราหมณ์ ธรรมะของมนุษย์ถูกทำลาย ถูกปกคลุมด้วยความอาฆาตพยาบาทของอสุรกาย และวิญญาณแห่งความชั่วร้าย เหมือนเป็นทูตมรณะ ถึงเดือนสิงหาคม เดือนแห่งความตาย ความหายนะ แตกแยก รุนแรง ให้ร้าย ทำลายดวงเมือง จากบุคคลที่เป็นอมนุษย์ ผู้มีอวิชชา ทำลายให้เกิดความแตกแยก ดวงชะตาบ้านเมือง ตกเหตุอยู่ในเคราะห์ และเป็นลางบอกเหตุว่า บ้านเมืองอยู่ในช่วงกลียุค เป็นบันไดแห่งความหายนะล่มสลาย ก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิง แตกแยกพลัดพรากจากความโลภหลง ชิงชังจากการกระทำของมนุษย์ ที่ถูกวิญญาณร้ายอสุรกายเข้าสิง ครอบงำ หลายคนรอดหลายคนไม่รอด ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ไม่รู้ความดีความชั่ว ลุ่มหลงในสิ่งที่ตนนั้นทำ สวนทาง ส่งผลถึงบ้านเมืองที่มีแนวโน้มสู่วันสิ้นโลก ทั้งกลียุคความปั่นป่วนของบ้านเมือง จากภัยพิบัติสึนามิแผ่นดินไหว เพลิงไหม้ ทำลายก่อให้เกิดการปะทะรุนแรงขัดแย้งแตกแยก ตายจากเกิดขึ้นและเชื่อว่าประเทศไทยยังคงอยู่ได้ แต่ประชาชนคนไทยอยู่ยากเพราะความแตกแยก ความคืบหน้า คำทำนายจากอาจารย์พินโย บ้านเมืองไม่สงบ จับตารัฐประหาร ธุรกิจผิดกฎหมายล้นเมือง ซึ่งเป็นคำทำนายเกี่ยวกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์พินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ เผยคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาไว้อย่างน่าสนใจว่า อิทธิพลจากพระราหู ซึ่งเปรียบเสมือนจอมอสูร โคจรอยู่ตรงราศีเมษ ทับลัคนาเมือง ทับอาทิตย์ เป็นตนุเศษของดวงเมือง ราหูเป็นบาปพระเคราะห์ เรียกว่าเป็นดาวที่ให้โทษมากกว่าให้คุณ พระราหูจะอยู่ราศีเมษจวบจน สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และย้ายเข้าสู่ราศีมีน และอยู่ไปอีกหนึ่งปีครึ่ง ตามตำราเผยว่าพระราหูอยู่ราศีเมษมักจะเกิดเรื่องร้าย ฉะนั้น คนไทยจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างเข้มข้น พระราหูนั้นเป็นดาวโมหะจริต ส่งผลต่อเรื่องของอบายมุข ธุรกิจสีเทา นายทุนใหญ่ กลุ่มอิทธิพล ยังคงครอบคลุมบ้านเมืองอยู่ นอกจากนี้ราศีเมษธาตุไฟ ยกพระราศีธาตุน้ำ ต้องระวังทั้งไฟทั้งน้ำ พยากรณ์ได้ว่าจะมีภัยพิบัติครั้งใหญ่เกิดขึ้น เกณฑ์ชะตาบ้านเมืองสอบปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อิทธิพลพระราหูจร เกิดอุปราคาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเกิดอุปราคาขึ้น สี่ ครั้ง ความคืบหน้า หมอปลายพระกระซิบเตือนทักษิณชินวัตร ย้อนคำทำนายหมอปลายเตือนทักษิณกลับไทย อันตรายติดคุกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้อนคำทำนายพูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์ก เมื่อ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายพรายกระซิบเตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังจากมีกระแสข่าวจะกลับไทย สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการเลื่อนเรื่อยมาโดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกบอกจะกลับบ้าน ไทยรัฐถามหมอปลายเสมอว่าดวงของอดีตท่านนายกจะเป็นอย่างไรหากกลับมาจริงๆและเป็นไปได้กลับมาดีหรือไม่ดีอย่างไร ย้อนคำทำนายอีกครั้ง ท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับ เพราะฉะนั้นน่ะจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหน คุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะ ท่านยมบอกว่าเขาพยายามมากๆ ถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อน แล้วถึงจะประกาศ แต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองจะดีกว่าจะไม่ปลอดภัย ยอมเสียสัจจะเถอะ บอกจะกลับมา ยี่สิบ ครั้งใช่ไหมคะ มีครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เถอะ เพื่อชีวิตของตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่า ถ้ารออีก สาม ปีจะกลับมาแบบพิเศษ แต่ถ้ากลับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีโอกาสติดคุก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามถ้าอดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคม และกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเอง ซินแสเข่งผ่าดวงบิ๊กโจ๊ก เจอศัตรู อิจฉาริษยาใส่ร้าย ทำให้ไปไม่ถึงฝัน ซินแสเข่งผ่าดวงบิ๊กโจ๊ก สะดุดวิบากกรรมตกเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เจอศัตรูอิจฉาริษยาใส่ร้าย อาจารย์ชนทัศน์ ฤทัยผ่อง หรือซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ออกมาผ่าดวงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่า ดวงชะตาของบิ๊กโจ๊กถือว่ามีความมั่นคง ในตำแหน่งหน้าที่การงาน เป็นบุคคลที่ชอบคิดอะไรล่วงหน้า ทะเยอทะยาน ไม่นิ่งอยู่กับที่ ส่วนความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ของตำรวจนั้น ถือว่ามีความสำเร็จมาก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงจังหวะและโอกาสสูงสุด ในดวงชะตาของบิ๊กโจ๊ก ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเปลี่ยนแปลงการทำงานทุกอย่างเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด แต่ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตกดวงชะตาศัตรูถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ผลปะทะเกิดขึ้น ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง สร้างความไม่ไว้วางใจ อิจฉาริษยานินทาว่าร้าย ไม่ประสงค์ดียุแย่ สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้น นอกจากนี้ซินแสเข่งยังบอกอีกว่า ถ้าบิ๊กโจ๊กพยายามนิ่งๆเฉยๆ พยายามปรับจูน อธิบายให้ฟังทุกอย่างก็จะมีความกระจ่างขึ้น จึงอยากให้ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ อย่าท้อแท้ พยายามตั้งใจให้ดี เพราะโอกาสและความหวังนั้นยังมีอยู่ ความคืบหน้าล่าสุด ไม่เกิน ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ที่กั้นน้ำจะแตก หมอปลายพรายกระซิบเตือน เดือนตุลาคมแรงสุดของปี จะมีเหตุให้ประชาชนเดือดร้อนหนัก เรียกได้ว่าเป็นหมอดูที่ขึ้นชื่อว่าแม่นเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย สำหรับหมอปลายพรายกระซิบ ที่ล่าสุดได้มาออกรายการ เผยคำทำนายในรายการแฉ หลังถามว่าเห็นว่าน้ำจะเยอะถึงเมื่อไหร่ หมอปลายตอบว่า จะถึงเดือนพฤศจิกายน แล้วจะดีขึ้นต้นปีหน้าก็แห้งแล้งอีก ช่วงนี้น้ำค่อนข้างรุนแรง ต้องระวังต้องเก็บของพอสมควร และมีเรื่องของเขื่อนที่อันตราย เขื่อนหรือที่เก็บน้ำที่มีปูนกั้นแถวแถวเกือบอีสาน ราหูย้ายครั้งใหญ่ในเดือนตุลาคมจะมีเอฟเฟกต์กับหลายอย่าง ถ้าไหว้ดีท่านเมตตา คนที่ชอบมูจะยิ่งมูได้มากกว่าเดิม ทุกราศีโดนหมด ยิ่งไหว้ยิ่งดี ยิ่งมูทางฮินดูน่ะจะดีมาก ประกอบกับสวดมนต์ โดยเฉพาะบทยอดพระกัน กับบทกรณียะเมตสูตร คนที่มูอยู่แล้วทุกอย่างจะขึ้นเหมือนยกผ่านขึ้นเหนือกว่าคนอื่น ท่านโยมบอกว่าที่กั้นน้ำจะแตกประมาณไม่เกิน ยี่สิบ ตุลาคมนี้ จะมีรอยเลื่อน รอยแยกเกิดขึ้นต้องระวัง ที่เห็นเป็นเทือกเขาเก่า เป็นน้ำ และน้ำลดมาก่อน น่าจะทางอีสานฝั่งเหนือ จะมีรอยร้าวขยับหนักๆเลย เดือนพฤศจิกายน แต่ขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะการขยับตัวครั้งนี้จะกระทบระยะยาวปีที่สาม เอฟเฟกต์ตัวนั้นจะย้อนกลับมาทำลายน้ำทั้งแผ่นดิน การแตกแยกต่างๆ ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายจากอาจารย์พินโย ตุลาคมอาถรรพ์ความรุนแรงคูณสองมฤตยูและราหูทับดวงเมืองอาจารย์พินโยพงษ์เจริญ ตุลาอาถรรพ์อาจารย์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินักพยากรณ์โหรหรือที่เรียกว่าหมอดูอาจารย์พินโยคือหนึ่งในห้าหมอดูที่มีคนอยากดูดวงมากที่สุดในประเทศไทยกล่าวในรายการไทยรัฐทอล์กว่า ตุลาพระราหูย้ายราหูทับภัยธรรมชาติสูญเสีย ราหูเราถือเป็นบาปพระเคราะห์มาทับลัคนาเมืองและทับพระอาทิตย์เพราะฉะนั้นน่ะถ้าใช้โหราศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ในการเตือนภัยที่เราเห็นบาปเคราะห์สององค์ขนาดใหญ่ทั้งสององค์ทั้งมฤตยูและราหูทับลัคนาเมืองพอเห็นภาพแบบนี้เป็นเครื่องเตือนภัยธรรมชาติอาจจะมีได้หลายรูปแบบการที่ราหูผ่านราศีเมษเกิดเรื่องทุกครั้งราหูมีวัฏฏะวงเล็บความวนการหมุนการเวียนไปสิบแปดปีท่านลองเอา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลบ สิบแปด เท่ากับ สองห้าสี่เจ็ด ปีนั้นเกิดสึนามิที่สุมาตราคนไทยสูญเสียชีวิตหลายพันคน แต่ในคราวนี้มันน่าจะรุนแรงกว่าเดิมเพราะดาวที่มาทับมีถึงสองดวงคือดาวมฤตยูที่ถอยหลังออกมาในขณะที่ราหูโคจรอยู่ราศีเมษเช่นกันเพราะฉะนั้นดาวบาปพระเคราะห์เกิดมาทับพระอาทิตย์ จึงเกิดการสูญเสียโดยเฉพาะอุบัติภัย สูญเสียประชาชนจำนวนมาก และบุคคลสำคัญเพราะฉะนั้นรอจังหวะที่ราหูพ้นออกไปภาวนาให้พ้นไปเร็วๆก็แล้วกันนะ วันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก